ลับเข้าสู่รายการบันทึกสถานการณ์นะคะ วันนี้ค่ะ เราโอ้โห ถ้าเกิดว่ามองทาง Facebook Live นะคะ ก็คือ
ค่ะ
คนเต็มไปหมดคุณนฤนาถ
อบอุ่นมาก
<laughs> วันนี้เป็น
อบอุ่นกว่าแดดอีก
ใช่วันนี้เป็นการสัมภาษณ์ที่แบบว่าอบอุ่นใจนะคะ เพราะว่าเราจะ
ค่ะ
มาสัมภาษณ์นะคะผู้ที่ได้รับรางวัล MORAL Award ปี 2022 นะคะ ใน สาขารายการวิทยุค่ะ กับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งประเภทสื่อนะคะ
ค่ะ
เป็นรายการของสถานีของเรานั่นเองนะคะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยค่ะ
ใช่ค่ะ รายการรู้ทันสารพันภัยค่ะ ขอต้อนรับนะคะ คุณชัยศิลป์คนคล่องและทีมงานรู้ทันสารพันภัยค่ะ
เย
สวัสดีค่ะ
้
โอ้โห วันนี้ก็คือมากันแน่นขนาดเลยนะคะหลากหลายหลายท่านเลยนะคะ
อืม
พี่น้อยนะคะ พี่กบ คุณเอกพงศ์คุณไกด์คุณฟิลนะคะ ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลังนะคะก็อยากก่อนอื่นเลย
ค่ะ
ขอแสดงความยินดีกับรางวัลที่ได้รับด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะรายการของเรานะคะ
ยินดีด้วยนะคะ
ค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะ เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่า เอ๊ะ รู้ทันสารพันภัยทำไมถึงไปได้รับรางวัลนี้
โอ้โหจริงๆต้องบอกว่า จุดเริ่มต้นเนี่ยเราก็ทำงานกันปกติทุกครั้งที่จัดรายการรู้ทันสารพันภัยแล้วก็ล่าสุดน้องมิ้มก็มารับไม้ต่อนะคะคุณผู้ฟังคุณผู้ชมคะแล้วก็นอกจากนี้คือเราก็ทำงานไปปกติจะมีโครงการแต่ละปีออกกองออกนอกสถานที่กันประมาณ2ครั้ง
ค่ะ ค่ะ
นะคะก็คืองบของกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยหรือปภ.
ค่ะ
และก็งบของฝนหลวงนะคะกรมฝนหลวงและ
การบินเกษตรค่ะ
การบินเกษตรนะคะทีนี้พอออก พื้นที่แต่ละครั้งเราก็จะมีทีมจะคุยกันว่าเอ๊ะประเด็นที่เราจะไปอย่างเช่นภัยแล้ง หรือว่าเกี่ยวกับหมอกควันปัญหาต่างๆเนี่ยเราก็จะมาคุยกันจะประชุมกัน
ค่ะ
ซึ่งแต่ละครั้งก็จะมาแชร์กันว่าเอ๊ะเราออกทั้งวิทยุแล้วก็ Facebook Live
อืม
เราก็เลยมีทีมอย่างคุณกบก็เป็นผู้ประสานงานขอเสียงหน่อยค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศ
ขอเสียงด้วยค่ะ
ค่ะ
ไทยกรม
ค่ะ
แล้วก็คือหลายหลายท่านเนี่ยนอกจากทำหน้าที่หนึ่งอย่างแล้วก็พอลงพื้นที่อย่างน้องมิ้มก็เคยลงพื้นที่ด้วยคุณกบด้วยน้องนิ้งจันทิมา
ประชาสัมพันธ์ FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์และ AM 891 กิโลเฮิรตซ์ เสนอรายการ
อีกหลายท่านเนี่ยพอลงไปในพื้นที่เนี่ยบางทีมีการทำสกู๊ปด้วย
รู้ทัน สารพันภัย ทุกวันอาทิตย์
ก็ไปออก
อืม
9:10 น.
สกู๊ปแบบว่าร้อนๆ
ถึง 10 น.
ใช่ใช่ไหมคะ
นะคะ
โดย
ก็จะ
ค่ะ
ชัยศิลป์คนคล่อง
ไปทำกันแล้วที่สำคัญก็คือเรามีทีมเบื้องหลังที่แบบนานๆจะได้มาเห็นนะคะน้องไกด์ทยาวิทย์ปลอดสวัสดิ์ค่ะขอเสียงหน่อยน้องไกด์ขอเสียงหน่อย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อุ้ยรอ
รอรอด้วย อยู่เบื้องหลังก็หล่อนะคะ
ใช่นะคะนี่ก็คือมือสำคัญเลยนะคะในเรื่องของถ่ายคลิปแล้วก็เสียงในด้านเทคนิคนะคะทุกอย่างที่แบบอินเสิร์ตอะไรต่างๆนานานี่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
นะคะจะเป็นน้องไกด์แล้วก็น้องฟิวค่ะ
ค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ขอเสียงฟิวหน่อยจ้า
โอ้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะนี่คือน้องฟิว
ค่ะ ค่ะ
นะคะน้องฟิวฟิว
ชน ภูดอยห้วยมหาดจังหวัดระยอง
เดชธรชัยโสดานะคะของ
ใช่แล้ว
ขุมทรัพย์ทาง
เรา
จริงๆยังมีน้องโบ๊ทว่าที่ร้อยตรีคุณากรสิมพิทักษ์น้องโบ๊ทมาโชว์
ธรรมชาติ ศูนย์รวมแหล่งเรียนรู้เพื่อการศึกษาอันทรงคุณค่า
อยู่ห้องนู้น
ตัว
ใน
นะคะ
หน่อย
เรื่องของการ
อยู่ฝั่งตรง
แวบหนึ่งแวบหนึ่ง
อนุรักษ์ป่าชุมชนค่ะ
คือคุณผู้ฟังเนี่ยคุณผู้
ตามไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ
ชมที่อยู่ทางบ้านนะคะที่อาจจะได้ยินเสียงเราพูดถึงชื่อทีมงานเนี่ย นะคะ
ค่ะ
คนไหนอะไรยังไงหน้าตาเป็นยังไงนะคะเดี๋ยวน้องโบ๊ทกำลังมา
มาให้เห็นหน้าหน่อยค่ะ
จะบอกว่าทีมงานเราหน้าตาดีทุกท่านค่ะ
ใช่
มาแล้วค่ะคุณโบ๊ท
ใช่แล้วก็ยังมีน้องแดนอัครเดชคัมภีระคือตอนนี้นี่คือ insert ให้เราอยู่มาแล้ว
ค่ะ คือ มอนิเตอร์อยู่นะคะส่งกำลังใจหัวใจ love you มานะค
ใช่ น้องโบ๊ท
ป่า
ะ
เห็นหน้าตาน้องโบ๊ทไหมนี่
ชุมชนภูดอนห้วยมหาด
คุณ
หล่อมาก
อ่
โบ๊ทค่ะ
นี่คือทีมงานนิวมีเดีย
า
ขุมทรัพย์ทางธรรมชาติ
นั่งตักกันแล้ว
ศูนย์รวมแหล่งเรียนรู้
นะคะคุณน้อง
ค่ะ
อันทรงคุณค่า
แดนมาโชว์ตัวหน่อยสิ
ในเรื่องการอนุรักษ์ป่า
ไม่ได้ค่ะมอนิเตอร์
เหรอ
ชุมชน
อยู่
เอาไว้
มอนิเตอร์อยู่ฝั่งนู้นนะคะถ้ามา
นิดหนึ่ง
ได้อยู
จริงๆยัง
่
หายไปก็อย่าเพิ่งตกใจ
ใช่นะคะ
ใช่
แล้วก็นะคะยังมีทีมงานที่อยู่เบื้องหลังอีกหลายท่าน
คือ
คุณผู้ฟัง
นะคะ
ทีมงานเราเยอะมากใช่ไหม
คุณผู้ชมคะกระทรวง
เยอะมากเยอะมากสลับสับ
คะคุณศิลป์
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่ง
เปลี่ยนหมุนเวียนกันไปมีพี่
ค่ะ
แวดล้อมโดยกรมป่าไม้
โดสุภชัยจันตะ
ได้กำหนด
ค่ะ
นี่ก็โอ้โห
สัญญาณหลักใน
ด้วย
อันนี้ไงน้องแดนเนี่ยน้องแดนโบกไม้
การดำเนินการบริหารจัดการทรัพยากรป่าไม้
มาแล้วค่ะ
โบกมือน้องแดนอัครเดช
ค่
ชุมชน
คัมภีระ
ะ
ตามแนวทางป่า
ฝากกดไลค์กด
ครบครบ
ชุมชนมาตั้งแต่ปี
แชร์ด้วย
น้องหนุ่ยด้วย
2542 ค่ะ
น้องหนุ่ย
ได้น้อมนำแนวพระราชดำริ
ณัฐพงษ์วงขันโชว์ตัวแล้วไปแล้ว
และพระราชกรณียกิจ
คือภาพที่ออกอากาศตอนนี้ที่เราไลฟ์สดกันอยู่คือฝีมือน้องแดนน้องฟิลแล้วก็ทีมงานนิวมีเดีย
ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช
นะ
ค่ะ
บรมนาถบพิตร
คะขอบคุณมากๆยังมีพี่โดสุภชัยจันตะอันนั้นก็
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ
อืม
พี่โดก็ดูแลด้านเทคนิคด้านเสียงต่างๆ
พระบรมราชชนนีพันปีหลวง
ค่ะ
ค่ะ
เวลาลงพื้นที่ก็จะมี
พระบาทสมเด็จพระปรเมนทรรามาธิบดีศรีสินทร
หน้างานอะไรแบบนี้ก็จะเป็น
อืม
มหาวชิราลงกรณพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว
พี่ใหญ่ที่แบบคอย ช่วยกันสนับสนุนกับน้องๆนะ
และสมเด็จ
ค่ะ
คะแล้วก็จะมีคุณออมชิสินด้วย
พระกนิษฐาธิราชชุมชนที่ 6
ค่ะ
เย้คุณออมมาโชว์ตัวหน่อยแล้ว
ระยอง สำนักจัดการป่าชุมชนกรมป่า
ให้คุณออม
คุณออมบอกไม่ได้
ไม้
มาโชว์ตัว
ได้
ค่ะ
หน่อย
ทำ
ๆคุณออม
ไปเลยค่ะพูดไปเลยค่ะ
เจ้าหน้าที่ของรัฐ
อ๋อ
และองค์กรส่งเสริมสนับสนุนในการช่วยเพิ่มพื้นที่สีเขียว
คุณออมนี่คือติดเวรที่ 95.5 ด้วย
ค่ะ
นะคะก็ขอบคุณจริงๆต้องขอบคุณทีมงานเบื้องหลังที่เป็นช่างเทคนิคที่อยู่ห้องส่ง
ให้ป่าชุมชน ชุมชนช่วยดูแลรักษา ได้ใช้ประโยชน์และ
อืม
เวลาเราออกอากาศทุกครั้งเนี่ยเราก็จะดิวกัน
ชุมชนมีความสุข ตามสโลแกนของกรมป่าไม้ที่บอกว่า
ห้องส่งด้วย
ค่ะ
นะคะโดยเฉพาะรายการสดเนาะ
รักมีป่าประชามีสุข
เวลาดิวเนี่ย
ก็ในนามของเจ้าหน้าที่นะฮะเมื่อมีการจัดตั้งป่าชุมชนไปแล้วนั้น
จะเห็นบางครั้งจะเห็นภาพเบื้องหลังที่มีน้องไกด์เนี่ย ถื
ทางกรมป่าไม้เอง
ถือวอ
อวิทยุอะไรด้วยน้องไกด์พูดอะไรกับทีมงานคะ
ทางนโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะฮะ
ตอนนี้ก็ถือวออยู่ เพราะว่าถูกนั่งทับ
ต้องการเพิ่มพื้นที่สีเขียวหรือเพิ่มปริมาณป่าชุมชน
คือจะได้ยินแว่วๆบางทีเราอยู่หน้างานได้ยินชัดไหมครับอะไรนะอะไรเสียงโอเคไหมอะไรยังไงใช่ไหมคะไกด์จะพูดยังไงคะส่วนใหญ่จะประสานว่าไงบ้างคะ
ให้มากขึ้นเพื่อที่ชุมชนเนี่ยนะครับ เป็นกำลัง
รองนายกเทศมนตรีตำบลบ้านฉาง
ครับ
อำเภอบ้านฉาง จังหวัดระยอง
ค่ะประมาณนี้ นะ
ค่ะ
ยังเล่าให้เราฟังเพิ่มเติมนะคะ
คะก็อันนี้คือส่วนหนึ่งนะคะอย่างพี่บุญ
อืม
ว่าการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมป่า
คุณบุญประกอบอบกลิ่นพี่สายชนมีซังหรือ
ค่ะอันนี้ก็
ชุมชน
ใครๆ
คือจะอยู่
ที่นี่
ที่
ที่
ถูกบรรจุ
ห้องส่ง
สถานีค่ะ
ไว้
ใช่อันนั้นถ้าเป็นรายการสดแต่ถ้าเป็นรายการเทปเราก็จะไปถ่ายทำก่อนนะคะว่าเอ๊ะ
ในยุทธศาสตร์เมืองอยู่ดีมีสุข ของแผนแม่บท ของเทศบาลตำบลบ้านฉาง
เราจะต้องลงพื้นที่กี่วันโน่นนี่นั่น
อำเภอ
ค่ะ
และที่สำคัญทุกครั้งที่รายการของเรา
บ้านฉางจังหวัดระยองด้วยค่ะ
ในฐานะที่
จะเริ่มต้นหลัง
อืม
jingle สวทก็จะเป็นเสียงบุคคลท่านนี้คุณเอกพงษ์
ผมเป็นตัวแทนของเทศบาลตำบลบ้านฉาง ผมชื่ออนุศักดิ์วิจารณ์
เย้
นพสกุ
ครับ
ล
คุณเอกพงศ์นะคะสุดหล่อของเรา
น้องสวิตขอเสียง jingle สักนิดหนึ่งได้ไหมคะ
พื้นที่ของป่าชุมชนหมู่7 ภูดรห้วยมหาดเนี่ยอยู่ในพื้นที่ของเทศบาลบ้านฉางเพราะว่าชุมชนที่อยู่ภูดรห้วยมหาดเนี่ยเป็นชุมชน ของ เทศบาล
มีส่วนร่วมเพราะสิ่งที่ป่าชุมชนทำเนี่ย
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย
ทำเพื่อชุมชน
กรมประชาสัมพันธ์
ให้ชุมชนมาเก็บหาผลผลิต
FM 92.5 เมกะเฮิรตซ์
สิ่งต่างๆในป่าชุมชนเพื่อไปบริโภคได้อะไรได้
AM 819 และ 891 กิโลเฮิรตซ์
และจะมีหน่วยงานภาค
ป่าชุมชนที่
เสนอรายการ
6 ระยอง สำนักจัดการป่าชุมชนกรมป่าไม้
รู้ทัน สารพันภัย
ศูนย์ป่าไม้ระยองเขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขาชีโอน
โดย ชัยศิลป์คนคล่อง
สถานีควบคุมไฟป่าเขาชะเมา
ค่ะ
อ่
เขาวง
ก็เสียงหล่อ
า
กรมอุทยาน
จริง
ใช
แห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์
นะคะแล้วก็
่
พืช
ไปจะได้ยินเสียงคุณเอกพงษ์เนี่ย
เทศบาลตำบลบ้านฉาง คณะ
ใช่
ใน
ครู
ค่ะ
หลายๆจิงเกิลหลาย
นักเรียนโรงเรียนบ้านฉาง
ๆสปอ
อืม
กาญจนกุล
ตเลยนะ
ตั้งแต่เปิด
วิทยา
อืม
สถานี
ชาวชุมชนภูดอนห้วย
เปิดสถานี
คราวนี้รายการ
มหาด
มาก็เป็นเสียงเขา
นะคะก็
พร้อมคณะสื่อมวลชน
ค่ะ
โอ้ไปส่งประกวดยังไงคะรู้ยังไงอะไรยังไงที่มาค่ะ
โดยนายสิโรโรจน์เมธมโนศักดิ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการใหญ่
ค่ะนี่คือจุดเริ่มต้นคุณ
โอ้
ทรัพยากร
เอกเล่าให้ฟัง
คุณเอกพงศ์
บุคคลและ
นิดนึง
เป็นจุดเริ่มต้นด้วยเหรอคะ
บริหาร
ใช่ค่ะ
บริ
เล่าหน่อยค่ะ
นะครับ10 ปีต่อเนื่องกันมาทุกปีครับจะต้องมีการ
คือผมเป็นคณะทำงานของศูนย์คุณธรรม
รวมพลคนทาทาในประเทศไทยทั้งหมดนะครับในการที่จะไปร่วมปลูกป่า
ได้รับเชิญในสาขาวิทยุครับ ก็เลยเอาลิงก์เนี่ยลิงก์ประกวดไปปล่อยในกลุ่มแบบหว่านแห
แต่ว่า ของวันพ่อนั้นเนี่ยเราจะเลือกปลูกป่าโกงกางเป็นป่า
ค่ะ
ใครสนใจก็เอาไปสมัคร
ชายเลน นะครับ ซึ่งป่า
ค่ะ
เพราะว่า
ชายเลนนั้นเนี่ยเราไปเลือกที่ศูนย์ศึกษา
คือมันจะเป็นคุณธรรม 9 ด้านของ
อนุรักษ์ป่าโกงกางหรือป่าชายเลนนะครับที่ตำบลคลองตำรุ
ศูนย์คุณธรรมเนี่ยซึ่ง 9ด้านเนี่ยถ้าถามตอนนี้คือจำไม่ได้แล้ว
จัง
ค่ะ
ว่ามีอะไรบ้างก็เ
หวัดชลบุรีครับ
ค่ะ
ป็นวินัย
ซึ่งก็เป็นหนึ่งใน
พอ
ซื่อสัตย์พอ
ที่ตั้งของโรงงาน
เพียง
เพียง
เหมือนกันเพราะว่า
รับผิดชอบ
รับผิดชอบสิ่งแวดล้อมอะไรพวกนี้ครับซึ่งจริงๆของเราเนี่ยเข้าเกือบหมด
ในโรงงานผลิตเหล็กของเราเนี่ยนะครับจะมีอยู่ที่สระบุรีชลบุรี
ค่ะ
เกือบหมดทุกด้านเลย
แล้วก็ที่ระยอง
ค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นวันพ่อก็ไปที่จังหวัดชลบุรี
แล้วก็ ได้รับความชื่นชมว่ารายการวิทยุที่
ถ้าเกิดเป็นวันแม่
เรามีเป้าหมายร่วมกันในการพัฒนาการอนุรักษ์และฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เหมือนกับว่า เรามีหลายมิติอยู่ในนั้นนะครับ เพราะว่าตอนนี้วิทยุเรามีสื่อใหม่ด้วยก็คือสื่อนิวมีเดียเพราะฉะนั้นมันเป็นทางเลือก
ในป่าชุมชนให้ยั่งยืน และร่วมกันเป็นส่วนหนึ่ง
คนที่เปิด Facebook อะไรเงี้ยเขาก็จะได้เห็นภาพ
ในการเสริมสร้างองค์ความรู้
เพราะฉะนั้นเราก็ไปทำสกู๊ปเหมือนรายการทีวีเลย
และช่วยลดปัญหาสภาวะโลกร้อน
ค่ะ
แต่ก็ยังเอาวิทยุเป็นตัวตั้งครับ
ขณะที่นายพนง นนพิมายประธานเครือข่ายป่าชุมชนจังหวัดระยอง
สุดท้ายก็ได้รับการพิจารณามาเป็นรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง
เมล็ดพันธุ์ในเรื่องของการใบพัด
อืม
ในส่วนของ
ก็คือที่สอง
และที่ 2
อืม
อื่นๆในเรื่องของการแพร่พันธุ์
ค่ะเป็นรายการรู้ทันสารพันภัย
สัตว์ป่าอย่างอื่นที่ตามมา
ค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะ
ด้วยเพราะ มีแหล่งอาหารที่สมบูรณ์สัตว์ป่าก็จะสมบูรณ์ไปด้วยรวมทั้ง
ค่ะ
คะซึ่งเป็นรายการที่นำเสนอเนื้อหาที่เกี่ยวกับชุมชนนะคะ
การป้องกันแนวป้องกันไฟป่าซึ่งตรงนี้เองก็
อืม
การ
เป็นการ
แล้วเนี่ย
ดูแลสิ่งแวดล้อมและก็การสร้างความร่วมมือจิตสาธารณะเพื่อ
อยากให้ทางชุมชนเนี่ยช่วยกันดูแลผืนป่า
ค่ะ
เป็นการสร้างประโยชน์ต่อชุมชนสังคมและส่วนรวม
นะครับให้พัฒนา ยิ่งยืนขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่า
อันนี้
นะคะ
จากที่เคยมาหลายปีที่แล้ว
คือสิ่งเป็นคำจำกัดความที่ทางศูนย์คุณธรรมเ
จนมาถึงวัน
เนี่ยครับมาช่วยกันในการที่จะ
ขาบอกมาว่าทำไมเราถึงได้
อนุรักษ์ในส่วนของป่าไว้นะครับปัจจุบันนี้ก็ลดหาย
รางวัลที่สอง แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยเรามีอีกสองรายการก็คือบันทึกสถานการณ์
ไปเยอะ นะครับตรงนี้ก็เป็นที่อยู่ของสัตว์อีกอย่างนึงก็
ใช่
รายการเนี้ย
คือ
รายการนี้แหละ
นี่เนี่ยรายการเนี้ย
น้องจ๊
ก็ได้
พื้นที่นั้นๆด้วย
อบทรงพลชูเวศ
ด้วย
ได้ด้วยเป็น
นะคะ
นะครับ เพราะฉะนั้นก็อยากจะ
ชมเชยแล้ว
ค่ะ
เชิญชวนนะครับให้มาร่วมอนุรักษ์ป่ากัน
ก็ธรรมะรับอรุณนะครับตอน
ค่ะ
พระมหาไพบูลย์
ตี 5ของพระอาจารย์ไพบูลย์ก็ได้ชมเชยด้วยครับ
ค่ะ
อืม
ใช่แล้วก็เลยเป็นที่มานะคะแล้วก็สำคัญคือว่าตอนที่เราส่งไปเนี่ยนะคะเป็นตอนป่าชุมชนภูดอนห้วยมหาดอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองก็ต้องขอบคุณนะคะทางทาทาค่ะนะคะซึ่งเชิญเราไปทำข่าวตอนนั้นเนี่ยเป็นการทำปีที่แล้ว นะคะ ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะซึ่ง นะคะ <laughs> ทำให้เราได้เห็นถึง สิ่งที่อยู่ในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นป่าชุมชนภูดอนห้วยมหาดนะคะแล้วก็ทาง เอกชนนะคะทางเอกชนแล้วก็ชุมชนที่มาร่วมมือร่วมใจกันปลูกป่าเฉลิมพระเกียรตินะคะแล้วก็วันที่
ค่ะ
24 พฤษภาคมเป็นวันป่าชุมชน
ค่ะ
ทีนี้พอทางโน้นเชิญมาเราก็มาคุยกันว่าเราจะชูเรื่องของป่าชุมชนยังไงบ้าง
อืม
นะคะก็มีการวางแผนว่าจะต้องเรียบเรียง การนำเสนอยังไงบ้างที่สำคัญที่เราอยากจะเชิญชวนทุกท่านก็คือว่าการทำงานถึงแม้ว่ารายการนี้ที่เราส่งเข้าประกวดได้รางวัลแต่กว่าจะได้รางวัลตรงนี้เนี่ย
ค่ะ
เราทำโดยไม่ได้คิดว่าเราจะต้องส่งเข้าประกวดนะคะทุกครั้งที่เราลงพื้นที่เราก็จะแบบคุยงานกันอะไรแบบนี้นะคะว่า
อืม ค่ะทำเพื่อมาออกอากาศแล้วก็ให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังทางบ้านเนี่ยอาจได้ทราบถึงสิ่งที่เราลงไปดูใครมีอะไรยังไงอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะแล้วจะบอกว่าที่แต่ละที่ที่ลงไปนะคะอันนี้แชร์ประสบการณ์นะคะว่า
ค่ะ
เราลงไปเนี่ยเราไม่ได้รู้ว่าวันหนึ่งเราต้องมาส่งประกวดเนาะ
อืมค่ะ
เราทำแบบทำเต็มที่
ค่ะ
ทุกครั้งที่ลงบางทีน้องไกด์เนี่ยโอ้โหเหงื่อแบบจะเป็นลม
ไข้ขึ้น
น้องไกด์ทยาวิทย์ไข้ขึ้น
ใครขึ้น อ่า
พี่แต่ไข้ขึ้นแต่เราแบบเฮ้ยหมายเราอะต้องตื่นน้องฟิลแบบตัดทั้งคืนไม่ได้นอน
อืม ใช่ค่ะ
อืม
พี่โด
ดิฉันเคยอยู่ในสถานการณ์นั้นมาก่อนค่ะ
นะหรือแบบอะไรต่างๆนานาหรือแบบข้าวปลาก็ไม่ได้กินตามเวลาอะไรแบบนี้นะคะก็เลยแบบทำให้ได้เห็นถึงความตั้งใจของทีมงานทุกคนที่แบบโดยเฉพาะน้องๆทุกคนทีมงานทุกคนต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะและที่สำคัญคือผู้บริหารของเรา
อ่า ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
นะคะตั้งแต่ท่านผอ.จันยาอภิรันนะคะผอ.ชนิสาชมศิลป์ผอ.พี่แจ๊บวโรกาสมังกรพิษ
ค่ะ
พี่เอจารุพันธ์พลอยเกิดคือทุกท่านเลยต้องขอบคุณขออภัยที่เอ่ยชื่อไม่หมดคือบางท่านเนี่ยแค่ถามว่าเป็นยังไงบ้างโน่นนี่นั่น
ค่ะ
เราก็แบบมีกำลังใจแล้วเนาะ แล้วที่สำคัญก็คือ ทุกท่านที่ลงไปพื้นที่นะคะก็จะมีการประสานงานกับทางสวทในพื้นที่
อืม
สำนักประชาสัมพันธ์เขตนะคะก็จะมาร่วมสนับสนุนงานกันนะคะแล้วก็อยากจะให้แต่ละคนได้พูดถึงนะคะว่าเอ๊ะ
ค่ะ
ที่เราลงไปแต่ละครั้งบางทีเราเห็นเรื่องของเสียง
ค่ะ
เรื่องของภาพเพราะว่าเราออกทางวิทยุแล้วก็ Facebook Live นะคะน้องไกด์เทคนิคของน้องไกด์เป็นยังไงบ้างคือไกด์เนี่ยมีประสบการณ์ในเรื่องของทีวีแล้วก็วิทยุด้วยเอ๊ะต้องเขาเรียกนะ
ค่ะ
footage ใช่ไหมอะไรยังไงบ้าง
คือจะบอกว่าทีมงานคุณภาพนะ
ค่ะ
คือทุกคนก็คือเป๊ะปังมากนะคะอ่ะคุณไกด์ยัง
ให้น้องไกด์ไปอยู่
แชร์ประสบการณ์หน่อย
ไงคะ
ใกล้ๆ
ประสบการณ์เป็นยัง
ค่ะคุณ
สลับเก้าอี้
ไงคะ
ไกด์
กันสลับเก้าอี้กันตื่นยังคะ
คุณไกด์ทยาวิทย์ปลอดสวัสดิ์ค่ะ
คุณทยาวิทย์ปลอดสวัสดิ์นะคะ
ดิฉันมาอยู่หลัง
คือก่อนหน้านี้เนี่ยคุณอยู่วิทยุเนาะ
แล้วจะเห็นน้อยไหม
ครับ
แล้วตอนนี้คุณไปอยู่ที่ทีวีแล้วนะ
ทีวี
เขาหนีเขาหนีเราไปละ
คะแต่ก็เป็นหนึ่งในทีมงานที่มาช่วยแชร์ประสบการณ์ค่ะเป็นยังไงบ้าง
ก็จริงๆแล้ว อย่าง รายการเนี้ย
รู้ทันสารพันภัย
คือเหมือนกับว่าเวลาเนี่ยจะ fix มากเลย
ที่ได้รางวัล อ่ะใช่
เหมือนกับว่าอย่างวันเนี้ยเราไปถ่ายทำเสร็จอาจจะสัก4-5 โมงเย็นพรุ่งนี้เราต้องออกอากาศกี่โมงนะ9 8 โมง9 โมง
9 โมง
9 โมง 9 โมง9
ประมาณ
9 โมงเช้า
โมง 9 โมงเช้า
ผมว่าใช้เวลาทั้งคืนอะ ทั้งคืนในการตัดต่ออะ
หลายชั่วโมงมากนะ
ค่ะ
โดยที่ว่าบางทีอุปกรณ์เรามันอาจจะ
อืม
ไม่ได้เต็มร้อยอะไรมั่ง
เหมือนลุ้นนะ
ใช่
อ่า
บางทีแบบ
คอมแฮง
6 โมงเช้าอ่ะ
ไม่ได้นอน
เคย มีประสบการณ์ว่าคอมแฮงใช่ไหม
ใช่คอมแฮงเราก็ต้องแก้ไปเรื่อยคอมตัวที่หนึ่งตัวที่สองดีเราแบกกันไปหลายตัว
ใช่
เราเน้นเยอะ
อืม
ค่ะ
จ้ะ
คือขนของกันไปเยอะ
เราเน้นอุปกรณ์เยอะใช่แล้วก็ไปแชร์อุปกรณ์บางทีตัวนี้เสร็จเที่ยงคืนมันจะเสร็จแล้ว
อ่าอ่า ค่ะ
มันเกิด อุบิเหตุโป๊ะ
Accident
เออ
อ๋อ
เราต้องเริ่มใหม่ตอนตี 1
เออ
ปื๊ดจนน้องจนฟิวอย่างเงี้ยฟิวมาสะกิดตื่นตี
คือเริ่มตั้งแต่ต้น
5ตื่นแล้ว
ค่ะ
เดี๋ยวก่อนนอนไปก่อน <laughs> ยังไม่เสร็จยังไม่เสร็จก็คือแบบบางทีเสร็จพอดีในการออกอากาศตอนเช้าเลยครับมันก็
อืม
อ๋อ
เป็นประสบการณ์แต่อย่างไอ้ที่ไปเนี่ยที่ได้รางวัลมาเนี่ยอันนี้คือแบบว่าเดินขึ้นเขาลงเขา
ค่ะ
อืม
โดยที่ต้องแบก
ใช่
ใช
อุปกรณ์
่
บนหลัง
ใช่
ไป
อ่าฮะ
ทั้งโดรนทั้งกล้อง
ด้วย ค่ะ
กล้อง
เคนคือไปคนเดียว
และตัวเองด้วย
ใช่สำคัญเลย
แบก
อืม
ครับอันนี้
ตัวเองไปด้วย
คือจะบอกว่ามันชันมากทุกคนค่ะที่ป่าชุมชนภูดอนห้วยมหาที่เห็นอยู่ในนี้นะคะคือชันมากแล้วน้องไกด์ต้องแบกกล้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วมี ทุกคนที่ไปร่วมงานมีปลูกต้นไม้คือน้องไกด์ต้องย่อตัวลง
อืม อืม
เพราะว่าน้อยต้องยื่นไม้ให้กับผู้ที่ปลูกต้นไม้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ทำให้แบบนึกดูนะคะว่า น้องไกด์ต้องแบบ
นี่ของไม่ค่อยหนักหรอกครับ
ใช้
แต่ตัวเองอาจจะหนักกว่าของ
<laughs> ขนาดไหน
ก็คือเหมือนกับว่าเหมือนเป็นการสควอตไหม
ใช่
สควอตออกกำลังกายไปในตัวเพื่อที่จะให้
ใช่
ผู้ดำเนินรายการสามารถที่จะยื่นไมค์ไปให้กับผู้สัมภาษณ์ได้
ใช่ ก็ต้องเป็นไปตามสถานการณ์ครับ
แต่ก็ถือว่าโอ้ทำงานกันแบบวินาทีต่อวินาทีเลยเหมือน
อืม ใช่ห
ใช่
กันนะ
ัวใจสำคัญไกด์เวลาเราลงไปแบบนี้นอกจากภาพเสียงอะไรต่างๆที่มีข้อจำกัดแล้วมีอะไรบ้างเผื่อแบบเพื่อนๆที่อยากจะตามรอยไกด์แบบทำแบบ
ใช่
อืม
นี้ได้
ก็อันดับแรกเลยคือต้องขอบคุณคนที่เขียนสคริปต์คนที่เขียนรายการคนที่เขียนวางแผนมาให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น
ค่ะ
ค่ะ
อืม
เราก็จะรู้ scope ว่าตรงนี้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 พอนะ ถึงแม้อาจจะมีคนบอกว่าอาจจะมีทีมงานแล้วเอา
อ่ะ
แต่เราอะจะรู้อยู่ในหัวแล้ว
อืมอืมคือเราจะเห็นภาพ
เราก็จะรอให้เขาไปก่อนเราก็ไม่ไปอะไรอย่างเงี้ยเราก็พอละ เพราะเราเหนื่อย
นี่ภาพนี้น้องไกด์บอกว่าเป็นภาพที่ทุกคนมารวมกันแล้วผีเสื้อบินโดย
ใช่ครับมันก็เป็น
ไม่ได้นัดหมาย คือคุณผู้ฟังที่ฟังทางวิทยุนะคะตอนนี้ภาพใน Facebook Live ของเราเนี่ยเป็นภาพที่รวมคน
ค่ะ
หลายๆคนนะคะเป็นมุมแล้วก็มีผีเสื้อบินขึ้นมาเป็นเขาเรียกว่าไม่ได้นัดหมายกับเจ้าตัวผีเสื้อเลยก็คือเป็นภาพที่สวย
ใช่ ใช่แล้วก็ทุกครั้งเห็นภาพไหมคะน้อยคุกเข่านั่งน้องไกด์อ่ะทั้งแบกกล้องทั้งคุกเข่าทั้งคือหงดเหงื่อนี่หยดติ๋งๆเลยไม่ต้องพูดถึง
ก็คุกเข่าเนี่ย
ค่ะ
<laughs> นะคะ
อันนี้ก็เป็นในส่วนของตากล้องนะคะที่คอยเก็บภาพเบื้อง
อืมเบื้องหลัง
ครับ
จริงๆ
หลัง
ค่ะ
มีรายละเอียดเยอะมากเพราะแต่ละครั้งจะไม่เหมือนกันเนาะไกด์เนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
อืม
ใช่ไหมคะ
มีเทคนิคอะไรอยากแชร์อีกไหมคะ
ก็ ตามงานหน้างานเลยครับ ขนาดนี้แล้วไม่ต้องแชร์
เออ
คือจะบอกว่าเวลาไปลงพื้นที่เนี่ยมัน วินาทีต่อวินาทีที่เราจะแก้ไข
ใช่
อืม
สิ่งที่เกิดหน้างาน
คือลุ้นได้ทุกอย่างทั้งคนทีมงานที่สำคัญคืออุปกรณ์เรา
ค่ะ
อืม
แต่อุปกรณ์เราพร้อมมูลนะ
ด้วยเลยแหละ พอ หลังๆต่อไปเราก็ต้องมีการเล่นของก่อน
อืม
กับอุปกรณ์ใช่ก็แบบว่าสายมูกับอุปกรณ์เราหน่อย
เล่นของคือ ใส่โม
เออ
ค่ะ
อย่าขัดข้องนะอย่าพังนะอย่าแฮงนะ
อย่าขัดข้องนะใช่
มันมีอยู่ช่วง
โอ้
ลำบากแน่
หนึ่งที่ทุกอย่างพร้อมแต่ว่า
มีอยู่จริง
Facebook แบบ
ใช่อินเทอร์เน็ตเฉยไม่มีอย่างนี้อีกก็
ขัดข้องทำไมอ่ะ
ค่ะ เป็นเรื่องของ
คือสัญญาณเงียบหาย
เป็นเรื่องที่น่าเขิน
เพลงไม่ได้
ความรู้ก็มีความเชื่อก็มีนะคะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ทำให้พวกเราสามารถเขินได้นิดนึงแป๊บนึง
เออ
แล้วคุณไกด์ล่ะคะเอ้ย
คุณฟิว
เอ้ยคุณฟิว
คุณฟิล ขออภัยแล้วคุณฟิลล่ะคะยังไงคะคุณฟิล
ครับ เอาเลยครับ
เอาเลยค่ะเอาคุณฟิวค่ะ
คุณฟิวเดชาธรค่ะ
ค่ะอันนี้เดชาธรใส่โซดานะคะอีกหนึ่ง
โซดา
แชร์ประสบการณ์นิดนึงค่ะ
ทีมงานคุณภาพเป็นยังไงคะ
ครับก็คล้ายๆกับพี่ไกด์เลยของผม <laughs> ก็คือ
ไม่คิดเลย
ยังไงครับมัน
เติมเพิ่มเติมอะไรบ้าง
คือผมตอนประชุมผมก็จะถามว่าพี่อยากได้อะไรมั่ง CG
อืม
อืม
กราฟิกอะไรเงี้ยแล้วก็ จะให้ เรื่องผมจะเป็นทางเกี่ยวกับออก Facebook Live ใช่ไหมฮะ
อ่า
ค่ะ
ก็จะมีภาพพี่มีคนเข้ากี่คน
ค่ะ
อืม
ชื่ออะไรมั่งเราก็ทำ CG แล้วก็
อ๋อ
จะเอาภาพกี่ช็อตอะไรอย่างนี้ประมาณนี้ครับเราส่วนพี่ไกด์ก็จะ
อืม
ทางฝั่งเกี่ยวกับทำคลิปทำอะไรมา
ค่ะ
ผมก็จะทำทาง Facebook Live หลักๆกับ
อืม
CG
ค่ะ
ว่าพี่ต้องการยังไงอะไรแบบไหนหน้างานพี่จะเอาอะไรเพิ่มไหม อะไรประมาณอย่างนี้แล้วก็ถ้าผมจะเสร็จตรงนี้ผมก็จะไปช่วยพี่ไกด์ว่าพี่ไกด์เพิ่มอะไรบ้าง
อืม
พี่ไกด์อยากได้ CG อะไรบ้างใส่ใน สกู๊ปไหม
ค่ะ
อืม
อะไรประมาณนี้ครับ
อืมแล้วตอนที่ไปครั้งนี้ค่ะที่ได้ส่งไปประกวดเนี่ยมีเหตุอะไรแบบขัดข้องสำหรับในเรื่องของ CG หรือว่าหลังบ้าน Facebook Live อะไรอย่างนี้ไหมคะจำได้ไหม
อัน
มีนิดหนึ่งเนาะฟิลมีนิดหนึ่งตอนที่ว่าน้องไกเล่าให้ฟังว่า
คลิป
เล่าให้ฟังว่าตอนที่มันกำลังจะ play อ่ะ
ค่ะ
มันขัดข้องเล็กน้อยต้องเริ่มต้นใหม่แล้วใกล้จะออกอากาศแล้ว
อ่า
อ
น้องแดนที่อยู่ห้อง
อ๋อ
ืม
ส่งเนี่ยรอไฟล์จากน้องไกซึ่งตัดต่ออยู่แล้วตอนนั้นพวกเรากลับมาแล้วติดโควิด
อ๋อ
<laughs> อันนี้ก็ประสานงานที่
อ๋อ
hospital
อ๋อ
<laughs> ใช่น้องไกด์ก็ลุยเต็มที่แต่ก็ออกอากาศได้นะฟิลเนาะ
ค่ะ
ใช่ครับ
ค่ะ
ก็คือแก้ไขปัญหาไปได้
อืม
ใช่
ใช่ครับ
ค่ะ
อ๋อก็เป็น คือเป็นทีมงานคุณภาพจริงๆนะ
อ่า
อ๋อคือแบบทุกอย่างก็คือ
มีปัญหานะไม่ใช่ว่าราบรื่นนะแต่ว่าเขาแก้ได้เออ
on time ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่
ก็
เนาะแต่ว่าทำให้ได้เห็นนะคะว่าถ้าเราจะลงพื้นที่แบบนี้คือน้อยก็เรียนรู้ประสบการณ์จากทุกคนด้วยเหมือนกันนะคะอย่างน้องฟิวน้องไกด์หรือทุกคนที่ไปคุณกบหรือคุณออมพี่โดทุกคนเลยนะคะ จะเห็นนะคะว่าอย่างน้องฟิวจะบอกล่วงหน้าแล้วว่า CG มีใครบ้างคือเราด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ด้านนี้จะต้องไปทำไว้ก่อนโทษนะคะอาจจะเป็นโฟลเดอร์เป็นก้อนๆไว้ว่าโอเคเพราะว่าเราจะเห็นว่าใน
ค่ะ ค่ะ
Facebook Live เนี่ยเวลาเครดิตท้ายหรือภาพไหนจะ insert
ค่ะ
ก็จะทำไว้นะคะเล่าให้ฟังหน่อยระหว่างเทปกับสดเนี่ยเวลาจะ
ค่ะ
play เนี่ยอันไหนยากง่ายกว่ากัน
อืม
ก็ น่าจะสุดครับ
ง่ายกว่า
ใช่ฮะ
สดง่ายกว่าสะดวกกว่า
ใช่
จริงไหมเนี่ย
เพราะมัน
อืม
สดง่ายกว่า
จบเลย
ใช่
อืม
แล้วจบ
จบเลย
มันจบเลย
เลย
ไม่ต้องมาตัดต่อใช่ไหม
ถ้ามันผิดก็คือผิด
ใช่ครับ
คะอ่า
ถูกครับ
อันนี้พอมันเป็นแบบเทปมันจะต้องสต็อก
ใช่ ใช่ครับ
ไว้อ่า
ถ้าสดก็คือเราก็เอาหน้างานเลยเรียวๆเลย
อืมแก้ก็คือถ้ามีอะไรผิดพลาดก็คือแก้กันตรงนั้น
อืม
ใช่ครับ
มีไหมที่แบบไปติดตามสกู๊ปกันค่ะ
ค่ะ
จะเปิดผิด
ไม่ผิดแต่แบบว่าอะไรนะ <laughs> หาเจอไหม
อ๋อ ในการที่จะเพลย์
บางทีมันเยอะมากครับ
มันเยอะ
ค่ะ
เยอะใช่
มากอืม
insert มันจะเยอะมาก
อืม
มันจะทำมาเป็นก้อนเป็นก้อนบางทีมีแค่รูปอย่างเงี้ย
อ่า
วิดีโอไม่มีปัญหา
ค่ะ
ถ้าวิดีโอมันจะทันมันก็ทำไปเป็นก้อนนี่แหละแต่ถ้าแบบหน้างาน
ค่ะ
เผื่อแบบมีอยากได้เพิ่มผมก็ยัดใส่ให้ตอนนั้น
อืม
อยากได้เพิ่มหมายถึงว่าผู้ดำเนินรายการอยากได้เพิ่ม
แล้ว <laughs> อยากได้ภาพเพิ่มมีอย่างนี้อยากเอาคนนี้ขึ้นเอาคนนี้ขึ้น
อ่า
อืม
ค่ะ
เราก็ต้องเอาขึ้นหน้างานเลย
อืม
จะมาตัดต่อคงไม่ทันเนาะ
อืม อ่า
ก็ยัดใส่เพราะมันในโปรแกรมมันใช้งาน เอาภาพเอาเสียงลงได้อยู่แล้วครับ
ค่ะ ค่ะอย่างนี้นี่ก็พูดได้ว่าต้องอาศัยประสบการณ์ไหม
อืม
ครับประมาณนั้น
ใช่ใช่ใช่เนาะ
ครับประมาณนั้นต้องอาศัยประสบการณ์อย่างยิ่งยวดนะเพราะว่าบางทีหน้างานอย่างที่บอกนะคะพอมันอยู่หน้างานแล้วรายการกำลังออนอยู่แล้วแล้วอาจจะได้อยากได้นู่นนี่นั่นเพิ่มเนี่ย
ใช่ อืม
ครับผม
บางทีเราก็ต้องมีประสบการณ์เหมือนกัน
แต่ได้ความสดใหม่ไง
อ่า
คุณเออ
ใช่ใช่
ใช่แต่ก็ต้องเข้าใจกัน
ใช่ครับ
อืม
เข้าใจกันในทีมงาน
ค่ะคุณผู้ฟังได้ยินแบบนี้แล้วเนี่ยคือบรรยากาศในห้องส่งก็คืออบอุ่นมากนะคือทีมงานก็คือแบบโอ้คุณภาพจริงๆมีอีกหนึ่งท่านที่อยากจะถามคุณกบค่ะ
อืม
พี่กบครับเชิญครับ
นะคะอีกหนึ่ง
พี่กบเชิญครับ
คุณกบสุกัญญา
ท่าน คุณ
สว่างสันติ
กบ
สวัสดีค่ะ
สกุลค่ะ
แต่งหน้าสวยใช่
สวัสดีค่ะว้าย
แต่งหน้าสวย
มาเพื่อการนี้เลยไอ้ตัวเราก็ไม่สวยเสื้อมันก็จะว้าวุ่นเลยค่ะ อ่ะ
ค่ะคุณกบคะเป็นยัง
ประเทศเลย
ค่ะ
ไงคะเวลาไปลงพื้นที่ต้อง
อะไรประเทศ
โอ้โห
เตรียมตัวอะไรยังไงบ้าง
คืออันดับแรกต้องเตรียมใจก่อนนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทีมเราเนี่ยคือจะเข้มแข็งอยู่แล้ว
ค่ะ
อืม
ประสบการณ์โดยตรงเนาะเราจะอยู่คู่กันแล้ว
<laughs> ใช่
อืม
ค่ะ
ก็ได้ไปมีโอกาสคุณน้อยก็บอกว่าคุณต้องทำสกู๊ปนะ ทุกอย่างก็จะสดใหม่นะคะเพราะว่ามันต้องไปดูหน้างานด้วย
อืม ค่ะ ค่ะ
ทุกอย่างก็จะมีพี่เลี้ยงมีคุณน้อยนะคะ คุณโด้เนาะ
ค่ะพี่โดพี่โด
สุภชัยจันทระนะคะ
คือพี่ด้วเนี่ยอาจจะคอยบอกว่าได้หรือยังได้หรือยังั
ได้ย ง
สคริปต์ได้หรือยัง
ลงเสียงเราจะบอกว่าประสบการณ์ในการลงเสียงของเราประมาณตีอะไรดีคะ
ตีสาม
ตี 3นะคะเสียงก็อาจจะแบบไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่แต่ว่าอันนั้นมันเป็นความสดใหม่ไง
ก็คือยังลงเสียงอยู่ ค่ะ
อืม
บางทีเนี่ยเราวางแผนว่าเอ้ยเราอยากได้แบบนี้แบบนี้ แต่พอไปถึงหน้างานแล้วเนี่ย
ค่ะ
ทุกอย่างมันจะเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะเปลี่ยนใหม่หมดเลย
อืม
ก็จะมีไกด์ด้วยที่จะคอยช่วยนะคะ
อืม
ทุกคนก็ไม่ได้นอน
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ใหม่
อืม
แล้วก็ได้ทำงานเราก็จะเป็นหน่วยสนับสนุนด้วย นอกจากจะ
หลังบ้าน
หลังบ้านนะคะทุกอย่าง
อืม
ค่ะ
สร้างความบันเทิง
ค่ะ
<laughs> ดูแลน้องๆทุก
<laughs>
อาหารการกิน
คนนะคะอาหารการกินทุกอย่าง
เออ ต้องพร้อม
ค่ะ
กองทัพต้องเดินด้วยท้องนะคะ
อืม
อืม
ดูแลตั้งแต่แบบว่าขึ้นรถเลย
อืม
แล้วก็สนุกสนานกันไปมี
ค่ะ
ค่ะ
ประสบการณ์
ใช่เพราะว่าพี่กบเนี่ยก็คือจะเหมือน คอยลงสกู๊ปที่เป็นสกู๊ปสั้นๆด้วยออก
ใช่ค่ะ
อืม
หน้าด้วยอะไร
เล่าเบื้องหลังให้
ค่ะ
ด้วย
ฟังหน่อยอย่างสกู๊ปแต่ละครั้งเนี่ยแบบต้องเตรียมกันอะไรยังไงบ้างกว่าจะได้
ค่ะ
ต้องยกป้ายข้างหลังว่าแบบอุ้ยจำไม่
เห็น
ใช่ค่ะ
หมดก็ต้องมีการยกกระดาษยกป้ายหลังกล้อง
จริงใช่จริงๆแล้วก็จำอะไรไม่ได้เลย <laughs> คือมันใหม่สดแต่ว่าสนุกดีเพราะว่า
อืม
ครั้งแรกกับการลงไปทำสกู๊ปก็คือรายการนี้แหละค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
รู้ทันสารพันภัยก็ขอบคุณคุณน้อยนะคะขอบคุณทุกๆคนขอบคุณผอ.ด้วยที่ให้โอกาสเราสองคนอันนี้จะ
เราสองคนค่ะ
อืม
เป็นหน่วยแบบทีมงานที่คอยประสานงานทุกอย่างด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ
แต่ถามว่าเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยแหละ
เหนื่อยแหละอ่ะ
ก็เหนื่อยพูดตรงๆเหนื่อย
เอาตรงๆเหนื่อยไหม เหนื่อยไม่ใช่เหนื่อยธรรมดานะเหนื่อยเป็นไง
เหนื่อยมาก
อันนี้
<laughs> เขาได้ออกอากาศไม่ได้เออก็ว้าวุ่นกันเลยทีเดียว
เสียงออก ค่ะก็เหนื่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็
ว้าวุ่น
ก็เสร็จ
พอทุกอย่างมันออกมาดีเนาะเราก็
อืม
อืม
happy
happy
พองานได้ on air เราก็ happy นะ
ค่ะ กลับมาแบบว่าก็ happy
แล้วยิ่งพอได้รางวัลแบบนี้อีกเป็นยังไงคะ
โอ้เป็นไงคะต้องถามคุณน้อย
ก็ยิ่ง happy
รู้สึกยังไงบ้างคะ
happy
happy
ค่ะก็ภูมิใจนะคะเป็นรางวัลแห่งความภาคภูมิใจของสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์นะคะเพราะว่า
happy ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนที่เขาประกาศเนี่ยเรารู้สึกว่าเรามีความรู้สึกว่าเอ้ย ผลงานของพวกเราก็
อืม
ไม่ยิ่งหย่อนใครนะใช่ไหมคะคุณเอกพงศ์
ใช่ค่ะ
รู้ก่อนไหม ถ้าในมุมของคนที่เฟ้นหาเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังนิดนึงบรรยากาศ
ค่ะ อืม
แบบว่า มีความไม่เห็นไม่ตรงกันบ้าง
อืม
แล้วก็ตรงกันบ้างนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ หัวชนกันเหมือนจะต้องแบบว่าเอาเท้าเขี่ยกันด้วยอะไรเงี้ยแบบเฮ้ยอันนี้มันได้นะ
จะตีกันเหรอ อืม
อันนี้มันไม่เข้านะแล้วก็บางครั้งก็ประชุมซูมใช่ไหมครับเพราะว่าต่างคนก็ต่างมีภารกิจอย่างเงี้ย
ค่ะ
แล้วก็มีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นครั้งสุดท้ายก็ประชุมอยู่ด้วยกันที่ศูนย์คุณธรรม
คุณอ้อมมานิดนึง
ก็คุยกันแบบว่า จนกว่าจนจะลงตัวแล้วก็เหมือนแบบบางข้อเนี่ยมันต้องมีคนชี้ขาดก็คือท่านประธานในการตัดสิน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นรายการที่ส่งเข้าไปเนี่ยมันเยอะมากนะครับแต่ว่ามันจะมีคนกลั่นกรอง มาให้ ชุดเฟ้นเนี่ยประมาณสักน่าจะเกือบ20
ค่ะ
ซึ่งก็ฟังกันแบบว่าหูแฉะเลยครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือแบบว่าเจ๋งๆทั้งนั้นเลย
อืม อืมอืม
ส่งเข้ามาทั่วประเทศ
อืม
ค่ะ
นะครับนี่แค่วิทยุนะครับแต่ว่า ปีหน้าเนี่ยผมว่าน่าจะต้องส่งเยอะกว่านี้
อ่าค่ะ
น่าจะมีเป็นแบบสกู๊ปแบบเพิ่มเติม
จริงๆเนี่ย มันยากตรงที่มันจะมีความเป็นภาพเข้ามาด้วยไงคือถ้าเป็นเมื่อสมัยก่อนเนี่ยเหมือนกับวิทยุตอนครั้งแรกเนี่ยเป็นรายการวิทยุที่ส่งไปแบบว่าจัดในห้องส่งอะไรเลย
อืม มันเป็นวิทยุอย่างเดียว อืม
ค่ะ
ค่ะ
องค์ประกอบมันก็จะดูน้อยแต่ว่าครั้งเนี้ยอย่างรายการเราเนี่ยแบบว่าเต็ม stream นะครับแต่ว่า ส่งไปโดยที่เราเห็นคือกรรมการแต่ละท่านเนี่ยเขาเห็นภาพไปด้วยก็เลยตัดสินง่ายขึ้น
ค่ะอืม
นี่นะคุณผู้ชมทาง Facebook Live นะคะอาจารย์ทองพูนบอกว่าเห็นหน้าคนอยู่เบื้องหลังด้วย
เย้
เย้
ชื่นชมครับนะคะ
อืม
ทีมงานน่ารักกันทุกคนเลยเป็นกำลังใจให้นะคะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณมากๆเลย
ค่ะคือคุณผู้ชมทาง
ะขอบคุณค่ะ
Facebook Live คือไม่เคยเห็นเบื้องหลังไงไม่เคยเห็น
อืม
เออ
ทีมงานเบื้องหลังแล้วก็ไม่เคยทราบว่าเรากว่าใช่แล้วกว่าเราจะผลิตงานออกมาได้คุณภาพขนาดนี้เนี่ย
สวยหล่อขนาดนี้ค่ะ อืม
คือทีมงานเยอะมาก
เยอะมากแล้วก็จะบอก
ค่ะจริงๆเยอะกว่านี้เนาะเพราะว่ามีผู้สนับสนุนอย่างพี่เกียรติค่ะพี่สมเกียรติแท่นมณีที่แบบพาพวกเราไปตลอด
ใช่ใช่ค่ะ อืม โอ้โห
อันนี้ไม่มีไม่ได้นะคะ
ใช่
ไม่ได้
ถ้าไม่มีเราก็จะ
ค่ะ
เลยค่ะไม่ได้เลย
เดินทางไม่ได้
ค่ะ ค่ะพี่
นี่หัวใจสำคัญเลยนะ
แต่ไป
ใช่
คุณน้อยเนาะ
ไหนได้ไปไม่ปฏิเสธ
เออ ไม่ปฏิเสธ
ไม่เคยปฏิเสธแถมไม่ได้ทำหน้าที่ขับรถอย่างเดียวเนาะ
ค่ะ
ทำทุกอย่างเป็นตากล้องก็เป็นถือกล้องก็ได้นะคะแพลน
ใช่ ค่ะ
ใช่ค่ะ
กล้องมุมกล้องนู่นนั่นนี่ทำได้ทุกอย่างเลย
อาจารย์ทองพูนบอกว่าโอกาสหน้าจะเชิญมาทำเรื่องไก่ย่างวิเชียรบุรี
โอ้ถนัดเลย
ผมชอบพี่ไกด์ผมชอบพี่ไกด์เลย
ของโปรดของโปรดใช่ไหมคะ
ขอไปด้วยนะครับ
ขอไปด้วย
ได้เลยนะคะ
ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้นะคะเราตอนท้ายคุณออมชิดศิลป์เมื่อสักครู่นะคะ
ค่ะ
นำโล่มาให้พวกเราได้ชื่นชมด้วยกันค่ะ
นี่ นี่ค่ะ
ค่ะ
นะคะ
นี่ค่ะ
ลองชูก็ได้ค่ะ
นี
เอ
ถ้าคุณผู้
ช่วยอ่าน
่
ชม
ดังๆนะ
อ
ทาง
น้องน้องมิมช่วยอ่านดังๆหน้าโล่สัก
น้องเมมอ่ะ
ที่หน้าโล่นะคะก็เขียนว่ารางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งรายการรู้ทันสารพันภัย
หน่อยค่ะ
สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรมประชาสัมพันธ์ค่ะ เป็นรางวัลที่ศูนย์คุณธรรมองค์การมหาชน มอบให้นะคะ MORAL Award 2022 ประเภทสื่อสาขารายการวิทยุให้ไว้ณวันที่ 1 กันยายน 2566 ค่ะ
ประเภทสื่อนี่มีทั้งหมด 9 สาขา
ค่ะ
หนึ่งในนั้นก็มีวิทยุด้วย
ค่ะ
ก็มีเท่าที่จำได้ก็มีวิทยุ มีโทรทัศน์ มีพอดแคสต์มีละคร
ละคร
มีเพลงนะครับ แล้วก็มี
ค่ะ
คลิปวิดีโอสั้น
อืม
ค่ะ
มีหนังสั้น มีสื่อออนไลน์อะไรเงี้ยครับ
ค่ะ
ก็รวมๆแล้วก็ 9 ประเภท
ค่ะ
แล้วก็นอกจากนี้ก็จะมีบุคคล มีองค์กรด้วย
ค่ะ
ใช่แล้ว
อืม
ก็ฝากไว้ด้วยนะคะติดตามรู้ทันสารพันภัยน้องมิ้มสันพรปัญญาดิลกนะคะรับไม้ต่อจากพวกเราวันนี้ขอบคุณแฟนรายการด้วยที่สำคัญนะคะที่ติดตามพวกเรารวมไปถึงเครือข่ายกรมประชาสัมพันธ์ที่รับสัญญาณทุกวันอาทิตย์หลังข่าวต้นชั่วโมง
ค่ะ
9 นาฬิกาถึง 10 นาฬิกาพวกเราขอบคุณมากๆค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ก็ต้องขอแสดงความยินดีอีกครั้งนะคะ กับทีมงานรายการรู้ทันสารพันภัย
ค่ะ
แล้วก็บันทึกสถานการณ์ด้วยที่ได้รับรางวัลชมเชย แล้วก็
ค่ะ
รับอรุณด้วย
รายการธรรมารับอรุณด้วยนะคะ
อืม
วันนี้นะคะ สมควรแก่เวลาค่ะ
เดี๋ยวอย่าลืมฟังรายการต่อไปนะ
เรา
ค้นหามาเล่า
<laughs> ทั้งหมดทุกท่านเลยนะคะ
ค่ะ
ดิฉันสันพรปัญญาดิโลกคุณนฤนาถแข็งขัน แล้วก็ทีมงานรู้ทันสารพันภัยต้องลาคุณผู้ฟังไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ